สวัสดีครับวันนี้เอาชุดฟังในบ้านซับเดียวนะครับผมเป็นซับสิบนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหก สองก้อนนะครับกลาง หกจุดห้า แหลมจานสี่นิ้วเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งเป็นตู้หุ้มหนังครีมขาวตัดน้ำตาลไฟสีฟ้านะครับมองดีๆจะเห็นไฟเป็นไฟวงแหวนนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ทำเป็นไฟเห็นเม็ดนะครับเป็นไฟวงแหวนให้เลยนี่นะครับ ปีก็จะเป็นปีเจ็ดแบนนะครับแยกกลางต่างหากซับต่างหากนะครับ นี่นะครับนี่กลางนี่ซับ แล้วก็ตัวรับบลูทูธก็เป็นตัวนี้นะครับ ยู เอส บี เอส ดี card ได้นะครับแล้วก็มีวัดโวลต์นะครับก็เลือกได้นะครับว่าจะเป็นปีเจ็ดแบนปรับแยกซับได้หรือว่าจะเป็นปีห้าแบนรายละเอียดน้อยลงแต่ว่ามีที่เสียบไมค์นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับตู้ ด้านข้างนะครับ มีหูยกให้นะครับฝาบนเปิด service ได้นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีขั้วต่อ ขั้วต่อเพิ่มนะครับลูกค้าเพิ่มมาเป็นสามารถไปต่อซับได้อีกหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ ต่อกลางได้อีกหนึ่งชุดนะครับ มีพัดลมระบายให้สองตัวนะครับแล้วก็ มีขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับเวลาเรายกขึ้นรถยกไปไหนนะครับไม่ต้องใช้ไฟบ้านใช้แบตเตอรี่ได้เลยก็เอาสายจากต่อจากแบตเตอรี่นะครับมาเข้าขั้วได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กเสียบไฟบ้านนะครับตอนนี้ก็เสียบไฟบ้านเล่นอยู่นะครับก็จะมี switching แปลงไฟบ้านอยู่ด้านในนะครับเก็บให้เรียบร้อย ตู้ก็จะมีล้อเข็นให้นะครับขนย้ายสบายนะครับ นี่เป็นล้อนะครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย ครับชุดนี้ สำหรับใครที่ถามหาตู้เปล่านะครับนี่ตู้เปล่า หรือส่งของมาทำได้ไหมได้นะครับก็อันนี้จะเป็นสิบสองนิ้วนะครับสามสิบสองนิ้วลูกค้าสั่งนะครับ ขนาดก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับต่างกันประมาณสิบเซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซับสิบสองนะครับกลาง หกจุดห้า แหลมจานสี่เหมือนเดิมนะครับ ตู้เป็นหุ้มหนังดำตัดเทานะครับเพราะว่าเลือกสีหนังได้นะครับด้านข้างมีหูยกเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับมีเจาะพัดลมไว้ให้นะครับ แล้วก็พวก อ่าขั้วลำโพงต่างๆยังไม่เจาะให้นะครับเผื่อลูกค้าไม่ใส่นะครับจะได้ไม่ต้องเสียหนังนะครับถ้าจะใส่ก็แค่เจาะเพิ่มนะครับผม ก็ถ้าเป็นตู้เปล่าตัวนี้ก็อยู่ สามพันสองร้อย รวมส่งนะครับถ้าสิบนิ้วก็จะอยู่ สองพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับแต่ถ้าเป็นพร้อมฟังก็ตัวนี้สิบนิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหกอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ค่าส่งสามร้อยห้าสิบ ตัวนั้นก็อยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับค่าส่งสามร้อยห้าสิบนะครับขึ้นอยู่กับสเปคที่ใส่นะครับอ่าตัว เก้าพันห้าร้อย สเปคเริ่มต้นที่สิบสองนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ สนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับช่องทางติดต่อต่างๆอยู่ท้ายคลิปนะครับ ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับสนใจก็เข้ามาดูใน Facebook ได้เลยครับตามที่ขึ้นทางตาม ตามที่ขึ้น บนแถบด้านบนอ่าพอดี รีบไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดมากนะครับต้องรีบไปแพ็คส่งนะครับ จึงมารีวิวให้รับชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ